แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับว่าของแบบไหนที่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้บ้างอ่าอันแน่หลายๆท่านมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับลองเลื่อนดูตามรูปแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีของเหล่านี้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับคุณสามารถนำมาตีราคาที่เราได้นำพระมาเช็คฟรีนำเหรียญมาเช็คฟรีนำแบงค์มาเช็คฟรีนำของทุกอย่างมาตีราคาฟรีร้านเรานะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาศรีย่านอย่างเช่นวันนี้นะครับแบงค์ได้นำตัวอย่างนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่าดูตามรูปเลยครับอย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอ่าชุดต่อไปครับจะเป็นเหรียญตลกนะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดนะครับแล้วชุดต่อไปก็จะเป็นพระเครื่องครับหลากหลายมากเลยนะครับใครที่มีของเหล่านี้นะครับเช็คดูตามรูปเลยนะคุณสามารถนำมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านที่เราได้ขันเงินเครื่องเงินประเภทต่างๆนะครับพระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระกล่องเนี่ยคุณเอามาปุ๊บคุณรับเงินสดกลับบ้านของบางสิ่งบางอย่างมีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดแน่นอนครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยบางทีอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเรามองไม่เห็นคุณค่าวางไว้เนี่ยฝุ่นเคอะเลยหรือนำไปทิ้งบ้างนำไปแจกเขาบ้างโดยที่คุณไม่รู้คุณค่าวันนี้ครับคุณได้เห็นคลิปนี้คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยของเก่าที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้และขายได้จริงใครที่มีของเก่านะครับตามรูปนะครับที่คลิปเนี้ยดูมาฝากพี่ๆนะครับกดแชร์คลิปนี้ไว้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระความรู้เป็นอย่างมากครับเหรียญทองคำพระทองคำนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนะครับบางสิ่งบางอย่างเกินทองห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าบางอย่างเกินทองเป็นร้อยเท่าก็มีนะคุณลองหยิบพระหยิบเหรียญอะไรก็ได้นะครับหรือว่าของที่คุณอยากจะลองประเมินราคาเนี่ยลองส่งรูปมาประเมินราคานะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับเนี่ยมีตามเนี้ยดูเฮ้ยมีของตามรูปแบบที่แบงค์มันหยิบขึ้นมาเลยคุณสามารถครับเดินทางมาหาแบงค์ได้ถึงที่ร้านเลยนะร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันนะครับผมอยู่ร้านรอจ่ายเงินสดคุณทุกวันแน่นอนครับสำหรับของที่มีค่าแบบนี้นะครับใครที่มีนะครับพระเครื่องเนี่ยเนี่ยคุณดูสิพระเครื่องเหรียญเก่านะครับแบบต่างๆเลยหรือว่าเป็นเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับเพชรทองนะครับเป็นแบงค์พันสมัยต่างๆหรือว่าจะเป็นเหรียญเงินรัชกาลที่ห้าเนี่ยตามรูปแบบนี้เลยเรารับซื้อหมดบางท่านมีจำนวนเยอะเอ้ยแบงค์ พี่มีเยอะๆแบงค์รับซื้อไหมเฮ้ยแบงค์พี่มีเยอะๆแบงค์รับเช่าไหมพระเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยคุณมีเป็นพันองค์มีเป็นหมื่นองค์คุณหยิบมาแล้วมาเช็คพระฟรีได้ที่ร้านคุณมีเหรียญเป็นร้อยๆเหรียญคุณหยิบเหรียญคุณมามาเช็คเหรียญฟรีที่ร้านคุณมีแบงค์ จำนวนเยอะๆเป็นร้อยๆใบเป็นพันๆใบอยากจะประเมินราคาอยากจะดูเฮ้ยแบงค์ของเราเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีมูลค่าแบบที่แบงค์มันบอกจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบงค์ที่แบบธรรมดาคุณลองหยิบแบงค์มาแล้วมาที่ร้านหรือส่งรูปมาประเมินราคาได้เพราะว่าของพวกนี้บางอย่างนะพี่ๆฟังนะตั้งใจจะขายได้แค่หมื่นเดียวมาปุ๊บอาจจะขายได้แสนหนึ่งก็ได้นะเราไม่มีใครรู้หรอกครับนะครับเพราะว่าของแบบนี้พี่ๆลองศึกษาดูครับของเก่าที่อยู่ที่บ้านพี่ๆมีราคานะครับบางสิ่งบางอย่างแลกบ้านนะ บางสิ่งบางอย่างของแบบนี้สามารถแปรเปลี่ยนแลกรถได้เอามาครับร้านเราเนี่ยเปิดทุกวันนะครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านรับซื้อแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาของเก่าของมีค่าทุกชนิดหากคุณมีแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยคุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาหาผมบางทีคุณอาจจะได้แบบเฮ้ยประทับใจอ่ะเจอราคาลูกค้าผมหลายๆคนครับส่วนใหญ่ครับเจอผมตีราคาไปแล้วแบบยิ้มเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมได้นำเงินไปใช้หนี้บ้างนำเงินไปลงทุนธุรกิจดีกว่าไปกู้นะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยของเก่าที่บ้านคุณนะครับลองเช็คตามรูปดูและมีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่แบงค์รับซื้อหากท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีนะครับของเก่าตามรูป ลองส่งรูปมาประเมินราคากับเราได้ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับผมประจำการอยู่ที่ร้านทุกวันนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะครับถึง ห้าโมงเย็นนะครับทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับใครมีของเก่าอยากจะขายก็สามารถเดินทางมาที่ร้านและมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับ